สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับวันหยุดนะฮะ พร้อมที่จะส่งงาน Toyota Fortuner ฮะ คันนี้มาจากนครสวรรค์ครับ คนบ้านเดียวกันเลยฮะ ขอบคุณมาก ๆ ครับ สำหรับคันนี้มาติดตั้งหลังคา Black Top นะฮะ เป็น Toyota Fortuner นะครับ รุ่นมาตรฐานนะครับ ติดตั้งหลังคา Black Top วันนี้นะฮะ เต็มชุดนะฮะ เราจะแถมนะครับ การติดตั้งสติกเกอร์ที่ตัวครอบกระจกจากสีขาวนะฮะ จากสีขาวขาวเดิมตัวรถนะครับ ให้เป็นสีเดียวกับตัวหลังคา Black Top เลยนะครับ หลังคา Black Top ก็ประกอบไปด้วย สาม สี่ ส่วนนะฮะ ส่วนแรกก็คือหลังคาบนสุดนะฮะตัวนี้ เราขึ้นมาดูกันครับเนี่ยฮะบนสุดของหลังคา Black Top ก็คือลากยาวตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึง shark fin ด้านหลังนะครับ คือหางฉลามนะครับ ในส่วนที่หนึ่งนะฮะ ส่วนที่สองคือสปอยเลอร์ท้ายนะครับ ส่วนที่สามคือเสาข้างซ้ายขวานะครับแยกเป็นชุดนะฮะ ชุดนี้หนึ่งชุดนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของสปอยเลอร์ก็เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ในส่วนของเสาก็เพิ่มเติมต่างหากนะครับ แยกกันไปนะฮะทีละส่วนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของงานหน่อยนะครับ แต่ถ้าทำเต็มคันแบบนี้เราแถมนะครับที่บอกแล้วแถมแถมอะไรให้บ้างครับ แถมหุ้มนะครับ กระจกซ้ายขวานะครับ จากสีเดิมตัวรถที่เป็นสีขาวนะฮะ ก็จะกลายเป็นสีดำแบบนี้นะฮะ พร้อมกับนี่ครับ ถังน้ำมันครับ หุ้มตัวฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่คือสปอยเลอร์นะฮะที่เราเห็นเห็นนี่คือสปอยเลอร์ สปอยเลอร์ท้ายนี่ทำยากนะครับ เนื่องจากว่ามีชิ้นบนนะฮะและชิ้นล่างนะครับดูตรงนี้หน่อยฮะ มันเป็นสีดำนะฮะอาจจะมืดหน่อยนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ ต้องขอโทษด้วยนะฮะ แสงมันค่อนข้างจะ drop จริงๆฮะ นี่ฮะ สปอยเลอร์นะครับ อันนี้หลังคา Black Top ด้านบนนะครับ อันนี้ด้านข้างซ้ายขวานะครับหรือบางคนเรียกเสานะฮะ เสานี่จะลากยาวตั้งแต่ด้านหน้านะครับ จนมาถึงด้านหลังแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขอเอาเก้าอี้เพื่อจะให้พี่น้องท่านได้ดูด้านบนกันหน่อยนะครับโอเคครับนี่ฮะแบบนี้ฮะ แสงอะไรเยอะหน่อยครับหุ้มเก็บงานแบบนี้เลยนะครับ ก็ใช้เวลาหนึ่งวันครึ่งนะฮะหุ้มหนึ่งวันนะครับ เก็บงานอีกประมาณครึ่งวันนะครับ แต่ถ้ามีเวลามากกว่านี้จะดีมากครับ เราจะดูอันไหนที่ไม่เรียบร้อยเราจะเก็บไปเลยนะครับ ชิ้นใหญ่ค่อนข้างจะหุ้มยากนะครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับหลังคา Black Top นะฮะ ติดตั้งในรุ่นมาตรฐานนะครับ ติดตั้งแล้วก็เหมือนตัวท็อปเลยนะฮะ พี่น้องท่านใดมีความสนใจนะครับ ที่จะติดตั้งนะครับ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในช่องทาง Facebook Fanpage นะครับ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ สนใจทักกันเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้น่าลาไปก่อนครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ